กศน.ตำบลโนนสูง ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน รอบการประเมินครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของ นางสุรีรัตน์ สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอยางตลาด กศน.ตำบลโนนสูงมีบุคลากรจำนวน สาม คนประกอบด้วย นางคลอใจภูโอบ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาวสุรีพร โรจนาศรี หัวหน้ากศน.ตำบล และนายปริวัฒน์ วงศ์เจริญ ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลโนนสูงตั้งอยู่ที่บ้านโนนสูงหมู่ที่ห้า มีระยะห่างจากอำเภอยางตลาด ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุมจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น นำแผนไปสู่การปฏิบัติและการดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปรายงานผลการดำเนินงานและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโนนสูงมีนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์จำนวน หนึ่งร้อย คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หกสิบสี่ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดทำแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้และการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มออนไซต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทุกวันอังคาร และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกวันพฤหัสบดี ตลอดภาคเรียนจำนวน ยี่สิบ ครั้ง จัดกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวันพุธ มีการช่วยเหลือนักศึกษาออกติดตามเยี่ยมบ้านนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่มในรูปแบบ on hand ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลโนนสูง นักศึกษาร้อยละแปดสิบที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เข้าทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต มีบัญชีลงเวลานักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา นักศึกษาร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีการบันทึกผลการเรียนกศนสี่ มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกปชของนักศึกษา มีวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา เรื่องนักศึกษาไม่มาพบกลุ่มออนไซต์ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ออนแฮนด์ และออนไซต์ นักศึกษาร้อยละแปดสิบ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งานชิ้นงานหรือนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นักศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป โดยดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามแผนปฏิบัติการบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพดังนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
Hello, how do you do? I'm glad to be with you and you and you and you la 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 พี่มาเลยพี่พี่
โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับนักศึกษากศน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงสำหรับนักศึกษากศน โครงการเสริมสร้างทักษะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต สำหรับนักศึกษากศน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พรนะครับอ่าให้สอบได้เด้อเอาจักร้อยคะแนน นะครับ
ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน โดยนับรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียนสี่ภาคเรียน มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสี่แปด ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าสอบปลายภาค ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายร้อยละ เก้าสิบส สองจุดหกสาม รวมผู้เข้าสอบปลายภาคทั้งสองระดับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ดำเนินการจัดส่งเสริมอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการทำขนมแซนด์วิชจำนวน สอง กลุ่ม วิชาการทำสลัดโลจำนวน สี่ กลุ่ม วิชาการปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน เจ็ด กลุ่ม วิชาการทำน้ำยาล้างจานจำนวน สาม กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายและเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สี่ กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่ายคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายทุกกิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลโนนสูง จัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีสู่บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านประจำตำบล ดำเนินการหมุนเวียนสื่อในพื้นที่ พร้อมกับครูกศน.ตำบลอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อมุ่งส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชุมชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกศน.ตำบลโนนสูง มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย สาม กิจกรรม และเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สอง กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลโนนสูง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล และส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุ นำกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย โดยการประดิษฐ์ดอกไม้จากริบบิ้น โครงการผู้สูงอายุร่วมกับเทศบาลตำบลโนนสูง ร่วมประชุมโครงการบูรณาการทุกภาคส่วน กิจกรรม สสปชต เครือข่ายปฏิบัติงานและสังเกตการหน่วยเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเดินรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมแจกเอกสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ร่วมกับส่วนราชการอำเภอยางตลาด ร่วมกับคณะกรรมการสสปชตและผู้นำชุมชนตำบลโนนสูง จัดประชุมและร่วมเดินรณรงค์ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งสส ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่ตำบลโนนสูง ร่วมงานแข่งขันกีฬาตำบล สร้างความสัมพันธ์และต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาโรงเรียนโนนสูงวิทยา ตำบลโนนสูง ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนมอบบริจาคสมาร์ททีวี Panasonic แอล อี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้ว เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน บริจาคโดยคุณปิยวรรณสุขดิษฐ์ ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุน รับมอบคอมพิวเตอร์จำนวน เจ็ด เครื่อง จากบริษัท Panasonic Automotive Pacific จำกัด เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลโนนสูง ได้ดำเนินการโครงการตามนโยบายเร่งด่วนตามที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดนโยบายจุดเน้นในการพัฒนากลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้เรียน จำนวน สิบ งาน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลโนนสูง มีผลการปฏิบัติงานที่ดี ขับเคลื่อนการดำเนินงานการจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐานในการจัดกิจกรรม ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับครอบครัวชุมชนและสังคมได้
ล้าน อ่ากสิมาให้ให้ความรู้ ความรู้กสิมีการเตรียมดิน พันธุ์กล้วยเราต้องมีพันธุ์กล้วยที่ดี
บทเรียนเรื่องโคกหนองนาเงินล้านนะคะ สองเงื่อนไขหมายถึงว่า
ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลโนนสูง ปฏิบัติภารกิจงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด คำสั่งที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกหก จำนวน สิบเจ็ด งาน กศน.ตำบลโนนสูง ขอจบรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดี